สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการลีดองเฮกับข้าวแม่ลี วันนี้ผมมีสูตรกุยช่ายสูตรแป้งนุ่มมาฝาก สูตรนี้เป็นสูตรโบราณนะครับ คิดเองเมื่อวาน บอกโบราณไว้ก่อน แล้วก็แถมให้อีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นสูตรน้ำจิ้มนะครับรสเด็ด อันนี้เด็ดจริงๆนะครับ ก่อนที่ไปติดตามรับชม ฝากช่องลีดองเฮกับข้าวแม่ลี ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ทำขนมกุยช่ายแน่นอนต้องมีใบกุยช่าย ใช้ใบกุยช่ายครึ่งโล ล้างทำความสะอาดและนำมาหั่น จากนั้นใส่แป้งมัน แปดสิบกรัม แป้งข้าวเจ้า ห้าสิบกรัม แป้งเท้ายายม่อมแท้ๆ ห้าสิบกรัม เกลือครึ่งช้อนชา ผงเบกกิ้งโซดา หนึ่งช้อนชา น้ำตาล หนึ่งช้อนชา ผสมให้เข้ากัน จากนั้นให้ใส่ของเปียกไป น้ำมันพืช สองช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะ ปิดท้ายด้วยน้ำเปล่า สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร คนให้แป้งละลาย นำแป้งไปผัดด้วยไฟกลางค่อนข้างอ่อน ขั้นตอนนี้ไม่ควรวางมือโดยเด็ดขาด ระวังแป้งไหม้นะครับ แนะนำถ้าใครมีกระทะเทฟลอนก็ควรจะใช้กระทะเทฟลอนนะครับ ถ้าไม่มีก็ออกแรงเยอะหน่อยนะ คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งแป้งเริ่มใสก็เป็นอันใช้ได้นะฮะ จากนั้นก็พักแป้งไว้ให้เย็นประมาณ สิบ นาที เทน้ำมันบนฝ่ามือ เข้าสู่ขั้นตอนการปั้น เพื่อไม่ให้แป้งติดมือนะครับ และจะได้ปั้นกันง่ายๆ ขั้นตอนการปั้นก็ไม่ยากนะครับ ผมก็จะปั้นเป็นกลมๆ แล้วแต่เลยนะฮะ ว่าจะปั้นกันยังไง แต่ของผมก็คำพอประมาณครับ ชิ้นหนึ่งพอดีคำไม่ใหญ่มาก ขั้นตอนการปั้นเสร็จแล้วก็ทาน้ำมันกระเทียมเจียวนะครับ ใครไม่มีก็ทาน้ำมันพืชอย่างเดียวก็พอนะครับ เราจะใช้เวลานึ่งประมาณ สิบ นาทีแวะมาดูขั้นตอนการทำน้ำจิ้มกันครับ น้ำเปล่า สามช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชู สามช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว สองช้อนโต๊ะ น้ำตาล สองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ สามช้อนโต๊ะพริกแดงซอยหยาบและละเอียดผสมกันครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับสูตรกุยช่ายแป้งนุ่มในวันนี้เอาไปทำตามกันง่ายๆได้เลยนะครับ ขอฝากช่องหน่อยนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องลีดองเฮกับข้าวแม่ลีด้วยครับ